น้องไปเต้น
แขนโค้ดเลยละกัน
เจนพูดเจนพูด
เขาไปตามเขาไปทำตามความฝันกันนะพี่ปอก็เหมือนกัน
อืม
อะไรวะ
เฮ้ยเฮียนะอันนี้ป่าวะ
หรือยัง
ตัวใหม่ป่าวะตัวที่อาจารย์ความสินเล่นอะ
ใช่หรอ มันมีกองข่าวเหรอ
เฮียใจ
อาจจะเป็นเดิมเดิมเมซิ่งก็ได้นะ
เออ
ใจมันเต้นตึกตักตึกตักอุ้ย ลินอีกแล้ว
อ่ะทำไมอ๋อมันเอา perk มา
น้องลินอีกแล้วครับผม
มันเอา perk มันเอา perk มาแน่นอน perk ที่ทำให้ติดติดเชื้อนะ
มาถึงก็ทำเตะกับกูเฮีย มาถึงก็เตะไปดีครับ
อะไรมึงอยู่ทำไมเกม
โบบงไปไหนไม่รู้ วาร์ปมาฟันหลังกู
อ๋อ
เออเวลาเตะเตะย่องอ่ะมันจะแบบไม่ได้ยินเสียง
อยู่กูเพื่อน
ปันอยู่ปันอยู่ไก่เสร็จแล้ว
ทำโตไม่ลดแล้วนะ
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้โห
ห้าสิบ
เอาไม่เห็นกูดีไหมวะ
ห้าสิบ
กูต้องออกไปทางไหนวะทางขวาเหรอ
ไอ้หมดครู
เฮ้ยโดนหลังไอ้เหี้ย
กระชากกระชาก
เดี๋ยวต้องวางเต้ยังไงก็ครึ่งนึง
ไอหมอนี่มันมือไวมาก
ไม่ ผีตัวนี้มันเล่นไม่ค่อยเป็นนะตอนแรกกูนึกว่ามันจะมีเชิงไอ้สัตว์กูเลยรอ
ยังไงก็ น้องวางเต้เต้หนึ่งเครื่องเต้หนึ่งเครื่องใช้ยา
ไปไปช่วยกูก่อนตอนเนี้ย
อยู่แล้วกำลังไป
มันสูนนะเนี่ย
นะ
ผีผีบอกโอ้สัตว์กูไล่แต่กูสัตว์กูไล่ตั้งนานนะมาแล้ว มันมาแล้ว มันมันเฝ้าอ่ะมันโดนว่ะ เสียงมาว่ะเสียงมาหากู กาลาจู กาลาจูน่ะ
หิวเลยได้ปะหิวเลยได้ปะ
ได้ได้ได้ เขาเรียกว่า
แม่งเทปปิงตีกูตอนแรกไอ้สัตว์
เอา
เอาเสียมี เอาเสียมีดิ้นดิ้นใช่ไหม ให้ ให้ตีอะไรตี
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้ได้ครึ่งเดียวครึ่งเดียวได้ครึ่งเดียว
อีกทีนึง
เหี้ยไม่ทัน
เหี้ยเอามันมันปล่อยมันปล่อยเอ้ยเราเอาอยู่ตรงใหม่เราอยู่ตรงใหม่กูอยู่ตรงใหม่ ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาของเพื่อน
ไม่ อยู่ตรงใหม่อยู่ตรงใหม่อยู่ตรงใหม่มันน้อยมันน้อย รีคูปเลยครบ อยู่ใหม่ด้วยรีคูปด้วย
ตบปล่อยด้วย
มันไหลมันไหลเกมมันไหลเกม
เกมไอ้สิมึงมึงเก้าเก้ายังมึงเก้าเก้ายัง
รีโคบแล้ว รีโคบรีโคบหาซิปหาซิป พอดีกูใช้เวลาขาดมันตรงใหม่
โอ้โห ฟังเสียงเลยเหี้ย
แปดสิบแปดสิบ
เตะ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 
มันเชิงหนาอยู่นะไอ้เนี่ย
กูมีฮิวอยู่
ไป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 
กูมีฮิวอยู่
คนไหนบิน
เดี๋ยวกูไปช่วยเกมเองเพื่อน
เอาไปเทรดเทรดสองเทรดสอง
เศษสองเหรอ
ที่สูงเท่ากับ
อยู่กูอ่ะเพื่อน
ได้ได้ได้
ฮิวนี่เลย
หิวไม่ตรงนี้แหละเพื่อนมา
เออ เลย
ผีงงไหนเฮียเลี้ยวโคตรเร็ว
เกมมอสโดนแล้วเพื่อน
เดี๋ยวไปปั่นข้างหน้าโต
มอสจูได้อยู่อีกเพื่อน
ไอเฮียผีคือแบบ
โอ้ยมันเอาปิงตีอ่ะไอ้สัส
ไม่ใช่เมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอปีตีเหมือนกัน
มันตีแบบบลูทูธอะไอ้เหี้ย
แม่งเจอแบบข้างหลังแบบมันอยู่เอาปิงตีนะภาพมาแล้วนะ มันไม่ไกลเราวะ
ด่านมืดอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว
ไปแล้วเพื่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยไปช่วยช่วย ไล่ใครอะไล่เกม
อืม
แล้วก็ฮิวคาเสาเลยดิ
มอดไปเลยมอดไปเลยมอดวิ่งไปก่อน วิ่งไปเนินวิ่งไปเนิน เนิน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 สูงเนินสูง
เอาไปมาส่งได้ลงได้เพื่อน
โอ้โห
เนินสูงเพื่อนเนินสูง <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย
ฮิวก่อนเลยละกัน
เงินสูงเงินสูง
โอ้เพื่อนวิ่งหนีเร็วยังรวดเร็วเหลือเกินนะอีฮิวไฮนะ
เฮ้ยสิทธิ์สิทธิ์มาสิทธิ์เอาเครื่องนี้สิก่อน
ที่เราฮิวไฮบนเนินสักหน่อย
ปั่นเลยปั่นเลยเพื่อนเอ้ย
ตอนนี้ปั่นแบบแรงมาก
เฮียตีเราเป็นแบบสามัคคีเถอะวะ
ตามเมื่อกี้
อืม
ไม่
เท่ากับ
สามัคคีคือพลัง
เรา มันต้องมีคนเอา perk ช่วยมา
กูเอาไอ้นั่นไหมฮอตเอาขอมาแล้วก็ไอ้เอานั่นมา
มันมันมันเร็วจังวะ
ดินแรงแล้วก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์สูง
เล่นไม้เกมเล่นไม้เลยเล่นไม้เลย
มันมาแล้ววะมาแล้ว
เร็ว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 
เกมลูกเสียไทยไหม
แล้วมันเฟดมาหาเราเนี่ย มันเฟดมามันเฟดมา
เสียงมาหาเสียงมาหากูวะ เสียงมาหากูเสียงมาหากู
เกมไปมีเฮียวว่าเกม
ไม่มีไม่มีแล้วออมสินฮิว ออมสินออมสินใครอะเพื่อนฮิวหน่อยดิ
เนินอยู่เนิน
กำลังฮิวกำลังฮิว
เออ
กำลังฮิวยัง
เออ
เป็นไปไกลยังเห็นไปช่วย
ลงโลอุ้ยเฮียมันเฟดแล้วนะ
อ๋อ
มาหากูมาหากู
มันมันได้ยินเสียงเลือดไงเฮียเล่นในบ้านได้นะติดบนในบ้านได้นะ
โอ้โห
เล่นมันอยู่ใครไม่รู้อ่ะไอ้
อยู่กับ
เกมอะไรใครไหม
เหี้ยเพื่อน
ผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เอาชิบหายละเกมอะไรมาหากูเหรอเกม
เอาไม่รู้ว่าอยู่นี่
กูอยู่ในบ้านเมื่อกี้เนี่ยไอ้เตบอกอยู่
ไม่รู้อยู่นี่ขอโทษ
เฮ้ยสิวับมานี่ โอ้โหวองให้ไม่ทันว่ะเพื่อน
เออ
sorry เลย sorry
อู้ยากอ่ะมันมันเฟดอ่ะ
โอ้
กูรอบที่สองใช่ได้ขึ้นเสา
เฮ้ยเกมมา
มันมีเสียงมานะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาทางไหนเนี่ย
ใช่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  คือมันทำให้เราโลกเหมือนกันนะพอเราโลกแล้วปั๊บมันจะรู้เลย
เออ
บอกเลยว่ากู ปวดแรง ดิ้นปวดแรงแต่ก็ทำไงได้วะ
มาปะ
มาช่วยมันเห็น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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเสียงมาเสียงกลับมาเสียงกลับมา มันอยู่ไก่อ่ะมันมันมันก็รออยู่อ่ะรอคนมาช่วยอ่ะ
ยูโรตี้อยู่นี่อูเอากูเอากู
เฮ้ยเออมันเอาไอ้เกม
เอาเฮียไปไหนอะไม่ไม่เอาวะ
ตรงกูไอ้สัตว์เอ้ย
สิงมึงมีฮิวเองไหมเนี่ย
ไอ้เฮียมันเอาให้เก็บเก็บให้หมดนั่นแหละ
มีอยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่
ดูเลี่ยงดูเลี่ยง
กูน่ามันน่าจะซ้ำกูรอบเดียวสุดท้ายวะ
เลือดกูจะไหลตายเลยไอ้เหี้ย
อืมลง
เครื่องไม่อยู่ไหนมันวะเนี่ย
ตรงกูอ่ะเพื่อน
เพื่อนเรามาฮิวกันก่อนวะอยู่ไหนกันอะ
กูฮิวตัวเองอยู่อ่ะ
กูอยู่บ้านเล็กอะ
กูอยู่ตรงไม้ทางประตูทางออก
โอ้โหก้าวข้ามความเจ็บปวดมาเลยว่ะ
ไอ้ทีมอยู่ไหนวะ
อาเต้
ไปแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันได้ทำกันเมื่อเรามันกัน
อยู่บ้านเลือดอยู่บ้านเล็กอะ
หมดแล้วไอ้เหี้ย อยู่บ้านเล็กเหรอโอเค
เออ ต้องที่อมสินโดนโอเค
แล้วผีอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่กู
สู้ชีวิตไปมาโซ
รอบเดียวกูตายแล้วกูไปช่วยไม่ได้แล้วนะ
ไม่ฮิวกันไม่ฮิวกันเดี๋ยวกูช่วยเอง
โอ้โหได้เท่านี้เหรอเพื่อนเอ้ย
โหวน วนไกลมาก
ดีแล้วดีแล้ว
อยากรู้ว่ามันทำแผลยังไงวะรูปหลัง
อืมรูปหลังเราหายเลย
เกาหลังไง
แบบโอ้เงี้ยเหรอ
กูนึกว่า
มันคัน
เอ้า
นึกว่าอ้วก
พายอ่ะ
มันเห็นแล้วนะ
มันเห็นยาวอยู่แล้วแหละมันเอาบาร์บีคิวมา จุ่มจุ่มแม่งจุ่มก่อนจุ่มก่อนไม่ใช่แต่หมอจะตายนะว่ะไม่ช่วยหมอก่อน
ไปเลยไปเลยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อน
เหี้ยมันข้างไหนสัตว์
ไอ้สินโดนหน่อยชิบหายแล้วสิน
เอากู
มอสมีฮิวเองมาเพื่อน
ไม่มีเลยเดี๋ยว
กูกูครับตีสองไปหนึ่งที
หายละ
เอาเหี้ยไปไหนอ่ะ
ข้ามาคืนไว้เหี้ยมาข้ามาเครื่อง
เอาไปฟังเครื่อง
มันโซนเครื่องนะไอ้เหี้ยเนี่ยเรียกโซนเครื่องนะ
ดีนะวางกับดักไว้
ยังมาหากูไว้เหี้ยมันจะเอากูตาย
เหี้ยเสียงอยู่ไกลกู
เป็นมอสมอสมอสไปแล้ว
โอเคอมสินจะมันจะอมสินแล้วนี่ ยังไง
ออกไฟใส่กูแล้วเรียบร้อย
ปั่นเครื่องบ้านเล็กอยู่
บาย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 แล้วเพื่อน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
<laughs> ตามไป
อืมแล้วก็น่าจะคิดแล้วกูเนี่ย
พี่ไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นนะปั่นบ้านเล็กอยู่นะ
เป็นเองเจอฆาตกรคนเดิม
ทำไมคนเดิมมีสกิน
กูไปหามึงแล้วเกม
คนเก่ามัน
นั่นไงไอ้เหี้ยไม่เสียงทำไมมาปะเมื่อกี้เนี่ย
ผมสีขาว
อยู่บ้านเล็กกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
เครื่องสุดท้ายอยู่ไอ้เครื่อง
เมื่อกี้มันไม่มีเสียง
พรุ่งนี้ดับแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหยังจะทัน
เรื่องเกมคืออะไรบ้าง
มันจะทำอีก ทีนี้มันจูยากว่ะ
เนี่ยเครื่องอ่ะ
ใครเอาบัตรแดงวะใครเอาแต่ดับมาวะเกมเอามาวะ
เออ
มันไปหามอสโกหรอมั้งไง
ใช่ใช่ใช่มาเครื่องกูเพื่อน
โอเค
กลับไปแล้ว
ไปคืนมันกลับไปคืนแล้วกลับไปหาแล้ว กลับไปหาเกมแล้ว
เออฟังเสียงด้วยนะเพื่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ซบกูมีเอซบกูมีคือเอ็นนั่นนะมีเออะไรวะไอ้กองกองปั่นไฟ อย่าจุกไรละกันนะ แห่งเกม รถรถรถทันไหม
เรียกอะไรทัน
ไม่ได้มันกระโดดช้าไป
เออมันกระโดดช้า
หายละมันโคเอาไงดีวะเพื่อน
แล้วก่อนนะเพื่อนเออ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยเออกูก็จะแขนอีกครั้งเดียวกูก็แตกแล้วอะ
เกม เกมตามกูมาซะเถอะ
เออบอกเลยว่าจะด่าเขา กู
หาหลุมรอเลยได้ไหมเนี่ย
เอ้ยมันเสียสมาธิแล้ว
ตามไปเตะรัวๆเลยเอาไอ้เตะตาย มันมาและเตอร์นั่งกระต่างมันนั่งกระต่างมึง กว่าแล้วจริงๆด้วย
<laughs>
มึงมึงดูดิ
เอาปิงตีมันเอาปิงตีแน่นอน
โอ้โหมันโฉช้ามากเลยว่ะไม่มีโดดหน้าต่างอ่ะ
เออแล้วมันแบบแล้วก็มันวิ่งอย่างเร็วอ่ะ
ตอนมันฟีดออกมามันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
มอสโค
ใช่มันวิ่งแบบอย่าง
มอสโคได้เวลาเข้าหน้าต่างเอ้ยเข้าตู้
เข้าตู้เข้าตู้สปอร์ต้แบบ
โอ
เอาตัว
หลอดหนึ่งเท่ากับชนะน่ะที่เราอะหลอดหนึ่งเท่ากับชนะนะ
จริงจริง
มอสกูกูปล่อยตายนะเว้ยเพื่อนมึง
เออปล่อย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 
มึงชีวิตรอดต่อไป
จะได้หลุมจะได้รีบเปิด
โอ้ทรมานเหลือเกินเราแทง
พี่ไปหาหลุมที่ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
แทงคอ
เอว
หลุมเปิดหรอหลุมเปิดหรอ
ใครจะเจอใครจะเจอหลุมก่อนกัน
หลุมจะเปิดหรอ มาแล้วมันรู้นะแม้มันรู้นะ มาแล้วมอส
เออรู้รู้
ตัวมันหาคนง่ายด้วยไอ้เหี้ยมันเฟดไวมากเลยอะ
เออ แม่ง
ไม่เห็นกูไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าอีเดเนิร์ดอีก
เราฟังเราฟังเสียงหลุม
ยิ่งกว่าน้องพยาบาลสาวอีกเนี่ย นี่แหละแถวบ้านเล็กเนี่ยขอให้มีเถอะ
ระวังระวังอีกาขึ้นนะ
ขอให้มีแถวบ้านเล็กเถอะ
กูว่ามันอยู่แถวบ้านหรือเปล่า
มันไปฝั่งนู้น
มัน
จำได้ว่าจำได้ว่าตอนที่มอสโลมอสโคไหลหลุมเกิดตรงนี้เลยว่ะ มันมาแล้ว
เห็นแล้วเพื่อน
เออไม่เห็นไม่เห็น
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
มันจะเห็นกูเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
หน้าต่าง
เฮ้ยมันดักหายละ
อ้าว
เฮ้ยมันกูได้ยินเสียงหลุมเลยแฮะไอ้สัตว์
มันเอาปิงตีว่ะ
โอ
บายบาย้ บายบายเพื่อน เอ้ย
ไงกูได้ยินเสียงหลุมโอ้โห้
โอ
นั่นไงเฮีย
ชอบเลยเฮียเอ้ย
โอ้ หลุมไม่งอยู่ตรงนั้นเองอ่ะเฮียเสียดายว่ะ
อืมใกล้ๆเองว่ะ
อยู่แค่ไกลเอิมอยู่แค่แค่เพียงเอื้อมมือน่ะ
แค่เอื้อมมือเองแม่งเอ้ย ทุบหลังมันทุบหลังมัน
โอ้หดหู่ใจเหลือเกิน
เอง เอ็งก็ได้เอ็งเอ็งก็ได้เจอฆาตกรตลอดไงเต้
อืมนี่นี่นี่
เอ็งก็ได้เจอ
อ๋อ
โทษที
เอ็งได้เจอตลอดอยู่นะ